โอ้โห เรียบร้อยโรงเรียนสิงห์นะครับ สิงห์บลูเชลซี here we go ปิดดีลโคลพาลเมอร์มาจากแมนซิตี้เป็นที่เรียบร้อย ไวมากๆนะครับค่าตัว 40 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 5 ล้านปอนด์จบแล้วนะฮะล่าสุดไม่รอช้าลูกพี่ใหญ่อย่างฟาบริซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าเชลซีเนี่ย here we go แล้วนะครับบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับโคลพาลเมอร์มาจากแมนซิตี้อย่างรวดเร็ว ด้วยจ่ายค่าตัว 40 ล้านปอนด์ add-on อีก 5 ล้านปอนด์นะครับ ข่าวความสนใจในตัวโคลพาลเมอร์เพิ่งเกิดขึ้นแบบเซอร์ไพรส์เมื่อวานเนี่ยครับและเชลซีเปิดฉากการเจรจาด้วยข้อเสนอ 35 ล้านปอนด์แต่โดนปฏิเสธกลับมาก่อน แต่ก็ตามครับเชลซีก็ใช้เวลาไม่นานกับการเจรจานะแมนซิตี้ก็คุยกันอะไรเงี้ยก็บรรลุข้อตกลงครับที่จะคว้าตัวโคลพาลเมอร์มาร่วมทีมเมื่อคืนเลย ข้อเสนอของเชลซีมาในรูปแบบค่าตัวเบื้องต้น 40 ล้านปอนด์ครับมีการใส่ add-on อีก 5 ล้านปอนด์ส่วนการตรวจร่างกายอาจจะมีขึ้นในวันนี้เลยครับวันพฤหัสบดีนะครับโคลพาลเมอร์ไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากสักเท่าไหร่ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาสุดท้ายแมนซิตี้ตัดสินใจปล่อยให้เขาย้ายออกจากทีมซึ่งเป็นเด็กปั้นนะครับซึ่งโคลพาลเมอร์ก็อยากได้โอกาสลงสนามมากกว่านี้เวสต์แฮมแล้วก็เชฟฟิลด์ก็แสดงความสนใจในตัวโคลพาลเมอร์เหมือนกันนะหลังผ่านการคว้าแชมป์ยูโรในซัมเมอร์เนี่ยร่วมกับทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี ฤดูกาลที่แล้วครับโคลพาลเมอร์ผ่านการลงสนามไป 25 เกมทุกรายการให้กับแมนซิตี้แต่ก็เป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่ส่วนฤดูกาลนี้เขาเป็นคนยิงประตูในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่เจออาร์เซนอลรวมถึงเกมยูฟ่าซูเปอร์คัพที่เจอเซบีย่าด้วยนะครับ เรียบร้อยโรงเรียนสิงห์นะครับเสร็จเชลซีเป็นที่เรียบร้อยโคลพาลเมอร์ยินดีด้วยนะครับซื้อมาเยอะจัดเลยสำหรับเชลซีในตอนนี้ครับนักเตะล้นทีมเลยนะครับ